โอ้ย อ้าวนักโทษเอิร์ธฟื้นแล้วเหรอ ฟื้นแล้วครับหมอออม นี่ผมเป็นอะไรไปเหรอครับ ก็คือนักโทษเอิร์ธถูกไฟไหม้เนี่ยหลังจากที่ไปช่วยนักโทษเดียจากโรงอาหารที่ไฟไหม้อยู่น่ะ อ๋อครับ แล้วตอนนี้อาการของผมเป็นยังไงบ้างครับหมอ ตอนนี้อาการของนักโทษเอิร์ธเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วล่ะเหลือแค่แผลไหม้ตามร่างกายที่ยังไม่ค่อยหายดีอ่ะ อ๋อครับ แล้วตอนนี้ผมออกจากโรงพยาบาลได้หรือยังครับ ก็คือต้องนอนพักฟื้นอีก2 วันนะจะออกจากโรงพยาบาลได้ อ๋อครับ ขอบคุณมากครับที่หมอออมที่ช่วยชีวิตผมไว้ ไม่เป็นไร นั้นหมอขอตัวก่อนนะ ครับผม นี่เรารอดมาได้อย่างนั้นเหรอ เอิร์ธนี่แกฟื้นแล้วเหรอ ฮะ พี่เหรอ รู้ไหมเนี่ยพี่เป็นห่วงแกขนาดไหนเนี่ย รู้ไหมเนี่ย ถ้าแกตายไปนี่พี่อยู่ยังไง ผมขอโทษครับพี่ที่ทำให้พี่เป็นห่วง แต่ก็ช่างเถอะ อย่างน้อยแกก็ปลอดภัย และรอดมาได้ เฮ้ยรู้ไหมเนี่ยว่าแกหลับไปกี่วันแล้วเนี่ย หลับไปกี่วันพี่3 เดือน3 เดือนเลยเหรอพี่ เออ นึกว่าแกจะตายแล้วสิอีก โอ้โห พี่นั่นปากเหรอ เออ แต่ก็ช่างมันเถอะ เออ พี่แล้วเดียล่ะ เดียก็ปลอดภัยดี แต่ว่าหลังจากที่แกถูก ส่งเข้าโรงพยาบาล เดียก็ โทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้แกอยู่ในสภาพแบบนี้น่ะ พี่ก็เลยต้องตามไปปลอบเดียทุกวันเลยน่ะ ทุกวันเลยเหรอพี่ เออ เฮ้ย แล้วแกล่ะ อาการแกเป็นไงบ้าง อาการของผมก็กลับมาเริ่ม ก็กลับมาดีแล้วนะพี่ เหลือแค่แผลตามร่างกายที่ยังไม่ค่อยหายดีน่ะ ต้องนอนพักฟื้นอีก2 วันน่าจะหายแล้วล่ะ โอเค แล้วแกกินอะไรหรือยังเนี่ย ยังเลยพี่ โอ้ยเสียงแหบ ก็แหงแล้วไม่ได้กินน้ำมา3 เดือนน่ะ อ๋อโอเคครับ งี้เดี๋ยวพี่ไปหาอะไรให้กินเอง ส่วนแกก็นอนพักไปซะ โอเคไหมโอเคครับพี่ นั้นพี่ไป ก่อนละ อ้าวพี่โรงอาหารซ่อมเสร็จแล้วเหรอซ่อมเสร็จแล้ว ก็แกไปหลับไป3 เดือนอ่ะ อ๋อโอเคพี่นั้นผมนอนเลยนะ เออ เดี๋ยวพี่ไปเอาข้าวมาให้แกกินเอง ครับพี่ หลับไป3 เดือน รอดมาได้ยังไงวะเนี่ย เออแต่ก็ช่างเถอะ รอดมาได้ก็รอดมาได้วะ แล้วใครมาทำอะไรแตกแถวนี้วะเนี่ย เออเดีย เออนี่นายฟื้นแล้วเหรอ ใช่ฉันฟื้นแล้วล่ะ ไม่เห็นจะต้องตกใจขนาดนั้นเลยก็ได้นี่นะ ไม่ให้ตกใจได้ยังไงล่ะ นายหลับไปตั้ง3 เดือนเลยนะ เออว่ะ ก็จริงของเธอ อาการของนายเป็นยังอะไรมั่ง เดี๋ยวสิค่อยพูด อาการของนายเป็น ใจเย็นนะเดียค่อยๆพูด ก็คือฉันดีใจที่นายยังไม่ตายน่ะ เออ อย่างฉันไม่ตายง่ายๆหรอกโหทำมาเป็นพูด อาการของนายเป็นไงมั่ง ก็เริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วล่ะเหลือแค่แผลไหม้ตามร่างกายน่ะ ที่ยังไม่หายดีแถมต้องนอนพักฟื้นอีก2 วันน่าจะหายแล้วล่ะ โอเค ฉันขอโทษนะ เธอขอโทษเรื่องอะไรเดีย ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้นายเป็นแบบนี้น่ะ เอ้ย มันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยเดีย เฮ้ย ทำไมนายถึงช่วยฉันล่ะ พูดอย่างนี้ได้ไงเดีย ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อน แต่ว่ามันอาจจะทำให้นายตายได้เลยนะ เฮ้ยช่างเถอะ เธอปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะ เฮ้ย ไหนไหนนายก็ฟื้นมาแล้วฉันขอถาม ได้ไหม ว่ามาสิจะถามอะไรก็ถามมา ทำไมนายถึงอยากรู้ประวัติของฉันล่ะ ก็ฉันกับคุณสกายและยูมิอยากรู้ที่มาของเธอน่ะ อยากรู้ที่มาของฉันเหรอ ใช่ ถ้านายอยากรู้ที่มาของฉันทำไมนายไม่ถามฉันล่ะ อ้าวถามได้เหรอ ก็ถามได้สิ เออ ฉันแค่โกรธนายที่นายไปเอาประวัติของฉันมาโดยไม่ขออนุญาตน่ะ เออ ฉันผิดเองอะแต่ก็ช่างมาเถอะ ฉันก็ต้องขอโทษนายด้วยละกันที่ฉันเผลอด่านายไปแล้วก็เผลอต่อยปากนายแตกน่ะ เออไม่เป็นไร เฮ้ย โอเค ถ้านายอยากรู้ฉันจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะ แต่ว่ารู้แค่นายคนเดียวก็พอนะ โอเคได้เลย แล้วก็ห้ามเอาไปบอกใครละ ได้เลยเดีย ก็คือ สาเหตุที่ฉันติดคุกไม่ใช่เพราะว่าฉันฆ่าพวกบูลลี่ หรือฆ่าคนที่มารังแกฉันนะ ก็คือฉันติดคุกเพราะว่าฉันฆ่าพ่อกับแม่ตัวเอง ฮะ ฆ่าพ่อกับแม่ตัวเอง ใช่ ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นล่ะเดีย เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังแล้วกันนะ ก็คือพ่อกับแม่ฉันมีฐานะที่ยากจนมาก แต่ฉันก็ดันเกิดมา พ่อกับแม่ฉันก็เลยไม่มีเงินที่จะเลี้ยงฉันพอน่ะ ก็เลยให้ฉันไปขโมยพวกของคนรวยมาขายน่ะ อ๋อ ส่วนแม่ของฉันก็ไม่เคยรักฉันเลย ตั้งแต่ฉันเกิดมา ก็ทุบตีฉันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็บังคับให้ฉันไปแต่งงานกับลูกคนรวยน่ะ หวังว่าจะทำให้ตัวเองสุขสบายขึ้น แต่ว่าฉันก็ไม่ยอมแต่งเพราะว่าถ้าฉันจะแต่งงานจริงๆ ฉันต้องแต่งงานกับคนที่ฉันรักเท่านั้น ก็จริงของเธอนะ ส่วนพ่อของฉันก็ชอบขายยาชอบเสพยาน่ะ ส่วนบางครั้งก็ชอบที่จะมาข่มขืนฉันน่ะ แต่ฉันไม่ยอมไง ฉันก็เลยหนีมาได้ แต่ว่ามีบางครั้งที่ฉันโมโหกับพ่อและแม่ฉันที่ไม่เคยให้ความรักฉันเลยน่ะ ฉันก็เลยเผลอพลั้งมือฆ่าพ่อกับแม่จนตายน่ะ ฉันก็เลยถูกจับน่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นี่นายร้องไห้เหรอ ไม่ร้องไห้ แค่ฝุ่นมันเข้าตา แต่ว่าในโรงพยาบาลมันไม่มีฝุ่นนะ เออว่ะ เออแต่ก็ใช่ว่าเถอะ ฉันไม่คิดเลยว่าประวัติของเธอจะเลวร้ายขนาดนี้เดีย ทำไมเธอไม่เล่าให้ฉันฟังเร็ว ฟังเร็วๆล่ะ ฉันกลัวว่านายอาจจะไม่อยากคบฉันเป็นเพื่อนอีกแล้วน่ะ เฮ้ย ถึงเธอเล่าให้ฉันฟังฉันก็อยากคบเธอเป็นเพื่อนอยู่ดีนะ จริงเหรอ ก็จริงสิ เฮ้ย ฉันก็ขอขอบคุณที่นายช่วยชีวิตฉันไว้นะ ตอนนี้ฉันเป็นหนี้นายแล้วล่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้ยังไง นายอุตส่าห์ช่วยชีวิตฉันไว้เลยนะ โอเค ก็ได้ก็ได้ แล้วไฟมันไหม้โรงอาหารได้ยังไงเหรอ หรือว่าเธอทำกับข้าวไฟไหม้ นี่ ฉันทำกับข้าวเป็นนะ แต่ว่า ไฟมันไม่ได้ไหม้ตรงห้องครัวเลย มันไหม้มาจากข้างนอกน่ะ ข้างนอกห้องครัวเหรอ ใช่อ่ะ แล้วมันก็ลามมาเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็ตอนที่ฉันจะออกจากประตูน่ะ มันก็มีไม้มากั้นน่ะ นายเห็นไหมตอนที่ช่วยชีวิตฉันไว้อ่ะ ก็เห็นนะว่าไม้มันกั้น แล้วใครมันกั้นไว้อ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ โอเคเดี๋ยวฉันจะตามสืบให้แล้วกันนะ จะดีเหรอ นายไม่ใช่นักสืบนะ เฮ้ย ตอนเด็กๆฉันเคยเป็นนักสืบมาก่อน ก็คือเบียวเหรอ ไม่ได้เบียว หรือว่าเบียววะ เออช่างเถอะ อย่างน้อยเธอและฉันก็ปลอดภัยนะ ก็จริงแฮะ แล้วคุณสกายและยูมิล่ะ ส่วนคุณสกายก็ตามสืบเรื่องไฟไหม้อะห้องโรงอาหารอยู่น่ะ ส่วนยูมิก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหน เอ้าไอโตไปไหนวะ อะไรนะ เออเปล่าเปล่าแต่ก็ช่างมันเถอะ เอานี่ฉันเอาข้าวมาให้นาย เอาข้าวมาให้ฉันเหรอ ใช่ เอาล่ะ เอางี้เป็นการตอบแทนฉันจะดูแลนายเอง ดูแลฉันเหรอ ใช่ ทั้ง2 วันเลย ไม่เป็นไร เอาเถอะนะไหนๆนายก็มีแผลตามร่างกาย ถ้าจะขยับตัวน่าจะลำบาก เอางี้ฉันป้อนเอง เอ้ยไม่เป็นไรเดีย ฉันกินเองได้ ไม่ ฉันจะป้อนนาย เอ้ย ป้อนก็ป้อนวะ ดูเหมือนว่าน้องชายเธอจะมีคนดูแลแทนให้แล้วนะ เฮ้ย ก็จริง แต่ว่าฉันก็สามารถดูแลเธอได้นะเดีย ไอเอิญ นี่สกายคิดจะจีบฉันอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ เอ้า อะไรวะ